ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะดิฉันใบพลูค่ะตอนนี้บริษัท Smart Doggy ของเราเนี่ยกำลังพบปัญหาการขาดแคลนพนักงานขายคุณป๋อมมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรคะ
ดิฉันคิดว่าบริษัท Smart Doggy ของเราควรเปิดรับสมัครพนักงานขายจำนวน3ท่านที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ค่ะ
น้ำแข็งเหรอ น้ำแข็ง
หึรางวัลขาย วันไหนเหรอ
คาดการณ์ว่าภายในวันที่ 1 ถึง 30 กรกฎาคมจะเริ่มงานภายในวันที่ 1 สิงหา 2566 นี้ค่ะ
น้ำแข็งหลับอีกแล้วนี่คุณ
เออโอเค โอเคอืมอืม
เธอนี่เกิดมาเพื่อหลับจริงๆ
สวัสดี ฉันต้องการพนักงานที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ Smart Doggy ของฉันด้วย เพราะฉะนั้นคุณป๋อม ฉันขอฝากหน้าที่คุณไปจัดการเรื่องนี้ที หาพนักงานที่มีคุณภาพมาทำงานร่วมกับฉัน เธอทำได้ไหม
ได้ค่ะท่านประธาน
มีอะไรจะสอบถามอีกไหม ไม่มีฉันจะปิดวาระการประชุม โอเค งั้นจบการประชุมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ณ หอไอวี่
นี่ฟุกมนว่าเราก็จบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะเราลองหางานทำกันดูไหมเพราะว่าขอตังค์พ่อตังค์แม่แล้วมันน่าเบื่อ
อืแล้วเราจะทำงานอะไรดีล่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเรียนจบมาใหม่ด้วยงานมันก็หายากมากเลยนะตอนเนี้ย
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ลองหาไหม
อืมเขาลองดูอยู่ในนี้เนี่ย
โอเคช่วยกันดู
เอาสิว่าไง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะว่าจะชวนไปกินข้าว
อืมเขากำลังนั่งหางานใน iPad อยู่อะ
เหรออ้าวอยู่กับพี่ฟุกเหรอ
ใช่กำลังนั่งหางานกับแฟนเลย
หางานจะทำงานอะไรอ่ะ
อืม ก็ยังไม่รู้สิงานมันหายากมากเลยอะช่วงเนี้ยแล้วเราก็เพิ่งจบใหม่ด้วยอะ
เฮ้ยดีเลยเมื่อกี้เสียไปเจอใบปลิวมึงมาที่ติดอยู่ตรงผนังห้องอ่ะ ของน่าจะเป็น Smart Doggy มั้งลองเอาไปดูนะ
Smart Doggy
รู้จักใช่ไหม
อ๋อเหมือนเคยได้ยินชื่อนะเขาว่ามีชื่อเสียง สำหรับอะไรนะอาหารหมาเธอ
ใช่ ไม่รู้จักไม่ได้ก็วันนั้นที่ซื้อมาให้ไง
<laughs> โอเค ไปแล้วใช่ไหม
กินข้าวแล้วใช่ไหม
ซื้อมาเมื่อกี้เนี้ยเรียบร้อยแล้ว
อ๋อจะชวนไปกินข้าวโอเคงั้น
โอเคบาย นี่ฟูเมื่อกี้ซีมาหา บอกว่าให้ลองเขียนใบสมัคร บริษัทนี้ดู
อันนี้ใช่บริษัท Smart Doggy ปะ
ใช่ Smart Doggy
ใช่ใช่ฟุกเห็นเขาแปะใบปลิวอยู่นะ
อืม
ว่ารับสมัครพนักงานอะ
งั้นเราลองไปเขียนใบสมัครดูไหม
โอเคลองไปก็ได้
โอเค
วันสัมภาษณ์งาน ณ บริษัท Smart Doggy
กลัวจะสัมภาษณ์ไม่ผ่านจังเลยอ่ะ
อย่าไปกลัวสิยังไงเราสองคนต้องได้ทำงานด้วยกันนะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ประตู เออเออเออเธอชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเราชื่อมน
เธอ
เราชื่อฟลุกนะ
เราชื่อหยกนะพวกเธอมาสมัครงานด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้เราชอบบริษัทนี้มากเลยเพราะว่าโฆษณามันดีมากเลย
อุ๊ยขอโทษทีพวกเธอทำอะไรกันมาสมัครงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นฉันขอดูใบสมัครหน่อยนะ อีก1 ถึง 2 ชั่วโมงพวกเธอรอเตรียมสัมภาษณ์ได้เลย
ดุจังเนาะ
สามคนนี้เหรอ ที่จะเข้ามาสมัครงาน
A few moments later.
มากอะ
เอาหน้าเขาอาจจะใจดีก็ได้นะ
แรกฉันก็มาสัมภาษณ์งานได้
อาจจะใจดีก็ได้
เชิญแนะนำตัว
ดิฉันนางสาวนีนุช ตินสุ่ม จบจากราชภัฏสาขาการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนวรรณแซ่รอค่ะ อายุ 20 ปีค่ะ จบจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ค่ะ
คุณคิดยังไงถึงมาสมัครงานที่นี่
เพราะฉันสวยค่ะ
ฉันเพื่อนเล่นคุณเหรอ จริงจังเลยสิ
ขอโทษค่ะ
ก็เห็นเขาติดใบประกาศอะค่ะ ก็เลยลองมาสมัครดู
คุณมีคุณสมบัติอะไร
ฉันร่าเริงแล้วก็สวยตลอดเวลาเลยค่ะ
ยัง ยังอีก
ดิฉันสามารถคุยและเล่นกับสุนัขได้ค่ะ คุณรู้จักจุ๊มเหม่งไหมคะ จุ๊มเหม่งมีอะไร จุ๊มเหม่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันเป็นคืออะไรวะ เตรียมตัวมาทดลองงานวันถัดไปแล้วกัน
ค่ะ
เชิญ หวังว่าคนเนี้ยจะดีนะ ไม่งั้นตายแน่
สวัสดีค่ะ
คุณมลดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญแนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมลดาสุขสมศรีค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ จบจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ระดับปวสค่ะ
คุณคิดยังไงถึงมาสมัครงานที่นี่
เพราะว่าดิฉันมีคุณสมบัติตามที่บริษัท Smart Doggy ต้องการค่ะ
คุณมีคุณสมบัติอะไร
มีทักษะในด้านการขายค่ะ ใจรักบริการและอีกทั้งยังชอบสุนัขค่ะ
โอเค ต่อไปก็เตรียมตัวมาทดลองงานได้เลย
ค่ะ
2,000 years later.
งานเยอะชิเป๋เลย
โหแล้วดูดีสั่งงานแบบเป็นกองอะแล้วเงินเดือนให้น้อยมากอะไหวเหรอแบบเนี้ย
ภูเขาไฟชัด
เอาหน้าเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเงินเดือนให้เราอีก
ไม่ไหวเลยแบบนี้ไม่ไหว
ๆขยันไปเถอะ มาเร็วมึงมาเร็ว
ทำงานเป็นไงกันบ้าง
เรียบร้อยดีค่ะ
คุณฟุก
ค่ะ
พรุ่งนี้วันอะไร
วันศุกร์ค่ะ
งั้นฉันขอสั่งงานคุณให้คุณไปทำแผนธุรกิจ ส่งให้ฉันภายในวันจันทร์ตอนเช้า
แต่พรุ่งนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ฉันไม่สน
ไม่สนใช่ไหม
ฟุก ฟุก ฟุก
ฮะ
เป็นไร
เปล่าเปล่าเปล่า ได้ค่ะคุณป๋อม
ดีมาก เออคุณโยก
ว่าไงคะ
พรุ่งนี้วันอะไร
วันศุกร์ค่ะ
งั้นวันศุกร์ฉันขอสั่งงานคุณ ให้คุณไปทำตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท Smart Doggy ส่งภายในวันเสาร์
แต่เป็นวันหยุดนะคะ
ฉันไม่สน
สั่งงานกูจังเลยงั้นก็ชิมซะ อืมอืม อืม อร่อยแน่อร่อย คุณป๋อมคะเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะลองชิมหน่อยไหมคะ
ผลิตภัณฑ์อะไร
ลองชิมก่อนค่ะ สมน้ำหน้า
มน
ฮะ
ดูพฤติกรรมเพื่อนเธอสิ
โยก โยก
โยกคะ
เป็นอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า ได้ค่ะ
ดีมาก อีกสักพักหนึ่งท่านประธานกำลังจะมาพวกเธอทำตัวดีๆแล้วกัน
ค่ะ
ฉันไปละ
ค่ะ
แหมกว่าจะไป
แล้วดูสั่งงานอะเป็นอะไรมากป่ะถามจริง
เออแล้วตัวเองได้หยุดคนเดียวทำไมอ่ะโอ้โห
เออ เออ แล้วสั่งอย่างเยอะอะ
อุ้ยอดทนหน่อย
ให้คิดแผนอะไรไม่แล้วคือให้ส่งพรุ่งนี้คืออะไร
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่าจะทำทัน
เออใครจะทำทันถามที่ทำทันไหมคนนั้น
ใจเย็นๆนะ
เออให้มาทำเองไหม
น่ะ เออ
แบบสั่งแบบจริงๆกว้างๆอะ
เออ
สั่งไปทั่ว เออ
เดี๋ยวเขาก็มาได้ยินอีกหรอก
หงุดหงิด
เขาไม่มาได้ยินหรอก
ได้ยินชีวิต
ไม่เป็นไรนะเขาอาจจะแค่ทดสอบเราก็ได้อาจจะดูทัศนคติการทำงานของเราก็ได้
ไม่โอเคอะ
อุ้ยเราก็ต้องมีความอดทนในการทำงานไง
ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวเป็นไงกันบ้าง ทำงานสนุกไหม
อ้าว
ไม่ใช่สิ
ใช่
ใช่เหรอ
ซีเองเป็นไงสบายดีไหมทำงานที่นี่
เหนื่อยมากเลยอะแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
อ้าวไม่รู้เหรอว่าฉันน่ะ เป็นประธานบริษัทอยู่ที่นี่
ฮะ
รู้ไหมว่าที่ผ่านมาฉันเป็นคนบงการเรื่องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมัครงานหรือแม้แต่การทดสอบงานของพวกเธอ
นี่เธอหลอกเราเหรอ
ไม่ได้หรอกอย่างน้อยพวกเธอก็มีงานทำอยู่ที่นี่นี่
เธอแกล้งเราหนักมากนะให้คุณป๋อมมาสั่งงานเราอ่ะเขาสั่งงานฉันวันนี้แล้วเขาจะเอาพรุ่งนี้เลยฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฉันไม่โอเคมันเป็นวันหยุดของฉัน
ใช่
เอาน่ะมันคือบททดสอบเดี๋ยวยังไงอะจิจะไปคุยกับคุณป๋อมให้ละกันว่าให้ลดงานพวกเธอ แต่ ดีใจด้วยนะ สิ้นเดือนนี้เธอได้โบนัส
อุ้ย
อุ๊ย ได้โบนัส
5 บาทเป็นไง
ไม่เอาก็ได้จบไม่เอา
หลอกเล่นนะเอาสัก500เป็นไง
10,000เท่านั้น
ขอไปเลี้ยงหมูกระทะแทนได้ปะ
ได้ได้ได้
หมูกระทะก็ได้แถมเบียร์ด้วยนะ
ได้สิงั้นก็ปะ
เย้
ไปเลยไปกินหมูกระทะกัน
หลังจากวันนั้น ฉันและเพื่อนๆ ก็เริ่มปรับตัวและมีทัศนคติในองค์กรที่ดีขึ้น และสามารถเข้ากับที่ทำงานได้ และวันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันสามารถผ่านช่วงทดลองงานและเป็นพนักงานในบริษัท Smart Doggy ได้อย่างเต็มตัว